คำว่า Scalping นะครับ หลายๆคนนั้นอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะครับว่ามันคืออะไร แต่สำหรับเทรดเดอร์มือใหม่นะครับ คงจะยังไม่รู้ว่าการ Scalping นั้นคืออะไรใช่ไหมครับ ซึ่งในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาคุณไปรู้จักกับคำนี้ครับ ไปดูเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมรายการการเงินวันละคำนะครับ ผมเอ็มจิรยุทธจิรพัฒน์ครับ และคำศัพท์ที่เราจะมาเรียนรู้กันใน อี พี นี้นั่นก็คือคำว่า Scalping ครับ ซึ่งคำว่า Scalping นะครับ หมายถึงการที่เทรดเดอร์นะครับ ซื้อขายหรือว่าเปิดปิดออเดอร์อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งจะเป็นการทำกำไรสั้นๆนะครับ แต่จะทำการเปิดหลายๆออเดอร์นะครับ เพื่อทำกำไรครับ เพราะจะทำให้ไม่พลาดนะครับ ที่จะทำกำไรนะครับ แล้วก็ยังช่วยลดความเสี่ยงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นอีกด้วยครับ ส่วนลักษณะการซื้อขายแบบ Scalping นะครับ จะเป็นการเปิดปิดออเดอร์และทำกำไรระยะสั้นๆนะครับ จะไม่ถือยาวข้ามวันนะครับ แล้วก็จะต้องทำให้เสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เพราะถ้าหากว่าเรานะครับถือออเดอร์นานกว่านี้นะครับ ก็คงไม่ใช่การซื้อขายระยะสั้นใช่ไหมครับ และยังเพิ่มให้เรามีความเสี่ยงที่จะไม่ได้กำไรด้วยครับ ดังนั้นนะครับ การซื้อขายแบบ Scalping นะครับ จะไม่เทรดบน Time Frame ใหญ่นะครับ แต่จะวิเคราะห์ใน Time Frame ระยะสั้นๆนะครับ ซึ่งจะเห็นการแกว่งตัวของราคาค่อนข้างดีกว่า Time Frame ใหญ่นั่นเองครับ แต่ที่สำคัญเลยนะครับ การเทรดแบบนี้นะครับ ทุกๆออเดอร์ของเรานั้น จะต้องมีการตั้ง stop loss ไว้ด้วยนะครับ เพราะทุกครั้งที่เราทำการเทรดแบบ Scalping นะครับ เราจะทำกำไรน้อยๆนะครับ แต่จะเปิดหลายๆออเดอร์นะครับ จึงจำเป็นนะครับที่เราจะต้องตั้ง stop loss ไว้นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเรานั้นปล่อยออเดอร์หนึ่งนะครับที่ไม่มี stop loss นะครับ การทำกำไรของเราทั้งหมดแบบ Scalping นี้นะครับ ก็จะไม่มีความหมายเลยนั่นเองครับ และอีกอย่างนึงนะครับ โบรกเกอร์บางโบรกเกอร์นะครับ ไม่อนุญาตให้เทรดเดอร์นะครับ ซื้อขายแบบ Scalping ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณจะทำการซื้อขายแบบ Scalping แบบนี้นะครับ ก็ควรศึกษารายละเอียดต่างๆก่อนนั่นเองครับ ทีนี้นะครับ ไปดูตัวอย่างการซื้อขายแบบ Scalping กันบ้างดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าวิธีนี้นะครับ เป็นวิธีของผมเท่านั้นนะครับ ซึ่งอาจจะเหมือนกับเทรดเดอร์บางคนหรือว่าไม่เหมือนก็ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ นี่จึงเป็นแค่ตัวอย่างของการเทรดแบบ Scalping เท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมตั้งความเสี่ยงไว้ที่ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็สมมุติว่าผมนั้นได้ซื้อหุ้นที่ราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับ และถ้าหากว่าราคานั้นได้มีการปรับตัวขึ้นไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทอย่างนี้นะครับ ผมก็จะทำการปิดออเดอร์เพื่อทำกำไรทันทีครับ แต่ถ้าหากว่าราคาไม่ได้เป็นไปตามที่ผมคิดไว้นะครับ แล้วก็มีการปรับตัวลงมาจนถึงราคาที่ เก้าสิบ บาทอย่างนี้นะครับ ผมก็จะทำการ stop loss ทันทีนะครับ จากตัวอย่างนะครับ คุณก็คงเห็นแล้วว่าเราจะทำกำไรในระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับ หรือว่าปิดออเดอร์หรือว่า stop loss ในระยะสั้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งตั้งความเสี่ยงไว้ที่ หนึ่งต่อหนึ่ง ใช่ไหมครับ ซึ่งราคานั้นได้มีการปรับตัวขึ้นไป สิบ บาทนะครับ ผมก็จะปิดออเดอร์เพื่อทำกำไรทันทีนะครับ หรือถ้าหากว่าราคาปรับตัวลงมา สิบ บาทอย่างนี้นะครับ ผมก็จะทำการปิดออเดอร์เพื่อหยุดขาดทุนทันทีเช่นเดียวกันครับ และนี่นะครับก็คือการ scalping นั่นเองครับ และสิ่งที่สำคัญของการ scalping เลยนะครับ ก็คือการซื้อขายที่รวดเร็วนะครับ หรือการทำกำไรที่รวดเร็วนั่นเองครับ และการซื้อขายแบบนี้นะครับ จะต้องควบคุมตัวเองให้ได้นะครับ เพราะถ้าหากว่าเรานั้นควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับ ก็อาจจะทำให้เรานั้นพลาดโอกาสที่จะทำกำไรได้นั่นเองครับ อย่างเช่นนะครับ ออเดอร์ของเรานั้นได้เป็นไปตามที่เราคาดการณ์ไว้แล้วนะครับ จาก หนึ่งร้อย นะครับไป หนึ่งร้อยสิบ บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่เรานะครับยังไม่ปิดออเดอร์นะครับ เพราะคิดว่าราคาน่าจะมีการไปต่อครับ แต่แล้วนะครับ ราคานั้นได้มีการปรับตัวลงมานะครับ จนถึงราคาที่ เก้าสิบ นะครับ เราถึงจะปิดออเดอร์ครับ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าการเทรดแบบ scalping นะครับ จะเป็นการทำกำไรระยะสั้นใช่ไหมครับ ซึ่งเรานะครับไม่ได้ทำตามแผนที่วางไว้ตั้งแต่แรกนะครับ จนทำให้เราขาดทุนแบบนี้เป็นต้นครับ และนี่นะครับก็คือการเทรดแบบ scalping นั่นเองครับ และถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เราด้วยครับ และอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากเราครับ ขอบคุณครับ